ส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะก็เตรียมบังคับใช้กฎหมายคุมเข้มโลหะหนักกับกระดาษสัมผัสอาหารปลายปีนี้ค่ะ กระทรวงอุตสาหกรรมสั่งการให้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.เร่งควบคุมคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าโดยเฉพาะกระดาษสัมผัสอาหารและกระดาษสัมผัสอาหารสำหรับปรุงอาหารด้วยความร้อนเนื่องจากสินค้าทั้งสองประเภทนี้ใช้กันแพร่หลายหากไม่มีคุณภาพอาจมีโลหะหนักและสารเคมีตกค้างเกินมาตรฐานซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนเตรียมเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาให้เป็นสินค้าควบคุมคาดว่าจะเริ่มบังคับใช้เดือนธันวาคมนี้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ